สวัสดีค่ะ คุณยายตุ้มเกษตรมือใหม่ คุณยายตุ้มบ้านเฮาอะค่ะ จะมาอัปเดตมะนาวนะ ที่หลังบ้านยายตุ้มเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ย มันจะมีอยู่สองต้นนะ ข้างล่างต่างหาก ดูสิ ดกดก ลูกใหญ่ก็มีนะคะ เนี่ย ลูกใหญ่ นี่ค่ะ ลูกใหญ่นะคะ นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ เยอะมากเลย ดกค่ะ คุณยายก็จะใส่ คุณยายก็จะเอาเศษอาหารมาใส่ตรงนี่แหละ ทุกปีเขาจะไม่เป็นนะ ตรงต้นเขาอะ ทุกปีเขาจะไม่เป็น เพราะยายมาทำบ้านที่นี่ ยายก็จะเอาพวกเศษอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ย ยายก็จะมาเทใส่เลยนะ ไม่มี คือยายไม่ค่อยจะเก่งเรื่องเกษตรเท่าไหร่ ยายเพิ่งเริ่มทำ ยายเพิ่งมาชอบ ไม่ใช่เพิ่งมาชอบ คือยายเพิ่งมีโอกาส เพิ่งมีโอกาสได้ทำนะฮะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลย คุณยายเขาบอก โอ้ คุณยาย มะนาวมันแพง โอ้ นี่ลูกใหญ่มากเลย ไหนนะ ลูกใหญ่อะ เนี่ย จริงๆ แล้วลูกเขาโตนะ ล้มนะ คุณยายล้ม <laughs> คุณยายขี้อวดเด้อ คุณยายก็เพิ่งเริ่มหัดปลูกหัดทำ ใจมันรักเนาะ อะไรก็ช่างถ้าเรารักนะ เราก็จะมีความสุขกับมัน เราก็จะกล้าทำ ถ้าคนนั้นว่า เออ คุณทำไม่ถูกนะ คุณทำงี้นะ งี้ ยายก็น้อมรับหมดเลยนะ ยายชอบฟังคนตินะ ไม่ใช่ใครก็ติไม่ได้นี่ ไม่ใช่ คนเรามันต้องมีการติ มันถึงจะรู้ นี่ออกดอกไปด้วยนะคะ ทั้งออกดอก ทั้งออกยอด ทั้งลูกโตพอกิน ทั้งลูกกำลังโตนะ เต็มเลย แล้วก็ยังมีต้นใหญ่ต้นนี้นะ ที่อยู่ข้างแท้งใหญ่นะ แท้งใหญ่นี่ก็จะต่อลงสวนนะ <laughs> สวนข้างล่างเนี่ย มีต้นมะนาวอีก 15 ต้นนะ เออ ยายก็ยังไม่รู้ว่า จริงๆ แล้วน่ะ เก็บแจกเขานะ แต่ปีนี้ก็จะ โอ้ นี่ปลายายเต็มเลย เนี่ย เห็นไหม เต็ม ยายบ่ย่านนะ เรื่องมะนาวแพง ว้าว เต็มเลยนะคะ มีมะเขือเทศอะไรอยู่ข้างบ้านนี่ก็ เขือพวง มะเขือเทศนี่ก็จริง ไม่ได้ซื้อเลยนะ พริกมะเขือเทศเนี่ย ไม่ได้ซื้อเลย ยินเสียงน้ำไหมคะ มันอะ เต็มเลย อันนี้คือธรรมชาตินะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเอาปุ๋ยนู้นปุ๋ยนี้มาใส่อะ ยังไม่ได้มาเอาผงชูรสกับเอ็มร้อยกับนมเปรี้ยวกับนมจืดมาใส่เลย น่าจะโอเคกว่านี้นะ เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูยาย ขอให้ร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงนะ ต้นเขาใหญ่นะ เขาเป็นคุณยายแล้วนะเนี่ย ต้นเขาใหญ่ ขอบคุณค่ะ ดูปลายายสิ ลอยเต็มเลย ปลานิล ปลาไน ปลาตะเพียนดู <laughs> อ่างนั้นก็จะเป็นหอยกับหอยเชอรี่แล้วก็ปู มันใส่เดสมอลเล่หมดแล้ว <laughs> อันเนี้ย ของยายก็จะมีแต่แขกดำนะ เพราะยายไปกินของน้องชายที่อยู่ข้างล่างนะ ยายก็จะเอามาเสียบเสียบไว้นะ เนี่ยเห็นไหม มาเสียบเสียบนะ แขกดำ เป็นหมดเลย ยายย่านางนะ ยายมะกรูด ไม่ต้องห่วงคุณยายเลย นี่ก็มาจากบ้านหมดเลย โอ้ มาจากกรุงเทพฯ <laughs> พูดเหมือนไม่ใช่บ้านตัวเองเนาะ ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม แขกดำ แขกดำหมดเลย คุณยายนะ อันนี้ทำตามภาษายายนะ ตามภาษาใช่ไหม เขาเรียกภาษายาย บางคนก็บอก เอ้ย ทำงี้ก็เอามาโชว์ แต่คนที่เขาไม่เคยมีเนี่ย เขาภูมิใจนะคะ คนที่เขาไม่เคยทำ ไม่ใช่ไม่เคยมี เขาไม่เคยทำอะไรเนี่ย เขามาทำ เขาได้ผล เขาภูมิใจมากเนี่ย มีความสุขมากนะ บางคนก็ทำ เขาทำเป็นร้อยล้านพันล้าน เราทำ 10 20 เราก็ดีใจนะ ดูมะเขือเทศยาย ขอบคุณค่ะ ให้รวยให้รวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ ยายก็ชอบอวดสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อยากได้อะไรขอให้ได้ อยากทำอะไรขอให้ทำสำเร็จผล ร่ำรวยเงินทอง ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองนะ นี่มาดูสาวส่ำน้อยยายนะ ได้กินไปแล้ว <coughs> กิมจูปากช่อง สามต้น ที่เป็นลูกข้างเยอะๆ ข้างหน้านี่ก็คือกิมจูอุดรนะ <laughs> นี่กิมจูปากช่องนะ อร่อย หวานกรอบ หวานออกเปรี้ยวๆ กรอบๆ โอ้ กรอบมากเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ นี่ผักติ้ว